พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นกลางของเจ้าหน้าที่ในมาตรา 13 16 มาตรา 13 เจ้าที่ดังต่อไปนี้จะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้ 1. เป็นคู่กรณีเอง 2. เป็นคู่หมั้นหรือคู่สมรสของคู่กรณี 3. เป็นญาติของคู่กรณี คือเป็นบุพการี หรือผู้สืบสันดานไม่ว่าชั้นใดๆ หรือเป็นพี่น้องหรือลูกพี่ลูกน้องนับได้เพียงใน3ชั้น หรือเป็นญาติเกี่ยวพันทางแต่งงานนับได้เพียง2ชั้น 4. เป็นหรือเคยเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้พิทักษ์ หรือผู้แทนหรือตัวแทนของคู่กรณี 5. เป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้หรือเป็นนายจ้างของคู่กรณี 6. กรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ล่าสุดได้มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความเป็นกลางของเจ้าหน้าที่ในการพิจารณาทางปกครองเพิ่มเติมนะคะ คือกฎกระทรวงกำหนดกรณีอื่นที่เจ้าหน้าที่จะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้ พ.ศ. 2566 กำหนดว่าเจ้าหน้าที่ดังต่อไปนี้จะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้ 1. เคยเป็นคู่หมั้นหรือคู่สมรสของคู่กรณี 2. เป็นหรือเคยเป็นผู้ซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภริยาโดยมิได้จดทะเบียนสมรสกับคู่กรณี 3. เป็นหรือเคยเป็นผู้ซึ่งอยู่กินกับคู่กรณีที่เป็นบุคคลเพศเดียวกันโดยกำเนิดในลักษณะเดียวกันกับชายหญิงที่อยู่กินกันฉันสามีภริยา 4. เป็นบุพการีหรือผู้สืบสันดานในความเป็นจริง ไม่ว่าชั้นใดๆ หรือเป็นพี่น้องหรือลูกพี่ลูกน้องในความเป็นจริงนับได้เพียง3ชั้นของคู่กรณี 5. เป็นหรือเคยเป็นบุตรบุญธรรมของคู่กรณี หรือเป็นหรือเคยเป็นผู้รับคู่กรณีเป็นบุตรบุญธรรม 6. เป็นลุงป้าน้าอาของคู่กรณี 7. เป็นผู้พักอาศัยอยู่ร่วมกับคู่กรณีในสถานที่เดียวกันในลักษณะครัวเรือนเดียวกัน 8. เป็นลูกจ้างหรือที่ปรึกษาซึ่งได้รับค่าตอบแทนของคู่กรณี ดังนั้นเราจะต้องจำผู้พิจารณาทางปกครองให้ได้ทั้งในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง 2539 แล้วก็กฎกระทรวงนะคะที่ออกล่าสุดนี้ วันนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ